สวัสดีครับ คลิปนี้มาสั้นๆ เพื่อให้เข้าใจง่ายๆนะครับ มาแชร์วิธีการตั้งค่าสวิตช์ Tuya Smart Plug ก็ได้ หรือจะเป็นเบรกเกอร์ก็ได้นะครับ เพื่อให้สามารถตั้งเวลาแบบไม่จำกัด สามารถ auto power off ได้ด้วย ก็คือปิดอัตโนมัติได้ด้วย นับถอยหลังก็ได้นะครับ สามารถที่จะตั้งค่าให้กับอุปกรณ์หลาย ๆ อย่างได้ปกติ เวลาตั้งค่าผ่านเมนูนี้นะครับ คุณก็จะเห็นว่ามันตั้งค่าได้ไม่เยอะ ถ้าเกิดตั้งไปอาจจะได้ 8 หรือ 10 แล้วแต่รุ่นนะครับ แค่นั้นเองก็ไม่พอนะครับ ผมก็เลยมาแนะนำวิธีการตั้งค่าอีกแบบหนึ่ง โดย วิธีของผมเนี่ย ผมจะตั้งค่าที่ scene นะครับ ก็คืออัจฉริยะตรงนี้ ประกอบกับการตั้งค่า ของ inching ด้วยสำหรับ สวิตช์ตัวนี้ผมจะตั้งให้ปิดอัตโนมัติเมื่อเวลาผ่านไป 5 นาทีนะครับ ผมก็จะตั้งในส่วนของ timer นี่แหละ แล้วก็เข้าไปที่ inching นะครับ inching ตรงนี้ ทุกๆ ครั้งที่มีการเปิดนับถอยหลัง 5 นาทีแล้วก็ปิด การนับถอยหลังสามารถตั้งเป็นระดับวินาทีได้เลยนะครับ ก็คือนับถอยหลัง 10 วิปิด นับถอยหลัง 5 วิปิดอย่างนี้ก็ได้ นับถอยหลัง 2 วิปิดก็ได้นะครับ กรณีที่คุณจะเอาเป็นสวิตช์แบบกดติดปล่อยดับนะครับ กดปุ๊บสักพัก 1 2 ปิดอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ ก็คือตั้งที่ตรงนี้ หลังจากที่คุณตั้งให้ปิดอัตโนมัติแล้วนะครับ ก็ถัดมาแล้วเราจะเปิดยังไงล่ะ ให้มากกว่า 10 ครั้งนะครับ ก็เข้ามาที่นี่ครับ กดออกมาเลยเราจะใช้อัจฉริยะหรือ scene ครับ ผมตั้ง scene ตัวแรกตัวนี้ แบบนี้เลย เมื่อเปิดไฟ 5 นาทีให้ปิดนะครับ แล้วเราก็ตั้งเปิดปกตินี่แหละ การตั้งเปิดผ่าน scene เนี่ยมันไม่จำกัดนะครับ ถ้า กำหนดการ เวลา 18 นาฬิกาก็คือ 6 โมงเย็น เปิด แล้วพอเปิดปุ๊บเนี่ยนับถอยหลัง 5 นาทีปิด นะครับ หมายความว่าเวลา 18.00 เปิด 18.05 ปิด แบบเนี้ยครับ ผมก็ตั้งไปเรื่อยๆ ไม่จำกัดนะครับ คุณตั้งไปได้เลย ซึ่งรายละเอียดของ scene นี้ก็มีความหมายว่า เมื่อกำหนดการคือเวลาถึง 18 นาฬิการอบแรกนะครับ ให้ทำอะไร ให้เนี่ยครับเดน เปิดไฟไล่นกชั้น 4 ก็คือเปิดไฟชั้น 4 นั่นแหละนะครับ แค่นี้ก็ถือว่าผ่านแล้ว พอวนไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆ ทุกนาทีเขาจะมีการเช็คหนึ่งรอบ ถ้าไม่ผ่านเงื่อนไขก็ไม่เป็นไร ถ้าเกิดเข้าแก๊ปปุ๊บกำหนดการ 18:30 ของทุกวันนะครับ แล้ว สิ่งที่ตามมาก็คือเขาจะลงมาด้านล่าง แล้วมาเปิดอีกครั้งหนึ่ง แบบนี้นะครับ แล้วถัดไปถ้าเกิดคุณต้องการจะตั้งอีกก็บวกครับ แล้วก็เป็นกำหนดการ ซึ่งความหมายตรงเนี้ย การเลือกก็คือเมื่อ weather ก็คือสภาพอากาศเปลี่ยนนะครับ เมื่อ location เปลี่ยน หรือเมื่อถึงเวลานะครับกำหนดการคือถึงเวลานะ หรือเมื่ออุปกรณ์อื่นเปิดหรือปิด แบบเนี้ยก็ได้นะครับ เราสามารถสร้างความสัมพันธ์ scene แบบนี้ก็ได้ หรือจะเป็น Change Arm Mode กับอุปกรณ์บางอย่าง แล้วก็ เมื่อ Alarm Trigger ก็ได้กับอุปกรณ์บางอย่างนะครับ Alarm Trigger นี้เขาก็จะมีให้เลือกว่ามีอะไรที่มี Alarm บ้างนะครับ ก็ไม่ได้ใช้ไม่มีอุปกรณ์นะครับ ผมเลือกกำหนดการเมื่อถึงเวลา ผมจะเลือกเมื่อถึงเวลา 9 โมงนะครับ 9 โมงตรง แล้วก็เลือกทุกวันครับ ต้องทำแบบนี้ทุกรอบเลยนะ กดถอยออกมาแล้วก็ถัดไป เมื่อเวลาถึง 9 โมงด้วยเนี่ยครับรวมเขา 9 โมงรวมไปด้วยแล้ว ตอน 9 โมงของทุกวันนะครับ เขาจะมาแทรกเป็นลำดับสุดท้าย ให้เปิดไฟไล่นกชั้น 4 พอเปิดเสร็จแล้วเขาก็ทำงานไป 5 นาทีก็เข้าโหมด Inching นับถอยหลัง 5 นาทีอยู่แล้วก็ปิด เนี่ยครับ อันนี้คือวิธีนะครับ ถ้าไม่เอาตัวนี้ก็ลบออก ผมตั้งไว้แบบนี้นะครับ เขาก็ทำไปเรื่อยๆ ผมยังไม่เห็นข้อจำกัดว่าเขาจะเต็มนะ สามารถสร้างไปได้เรื่อยๆนะครับ ตามที่คุณชอบเลย ผมก็เชื่อว่าคุณน่าจะสร้างไม่ถึง 24 หรือ 50 หรอก ประมาณนี้ก็ใช้งานได้นะครับ เอามาแชร์สำหรับใครที่เจอปัญหาว่าตั้งเวลาแล้วจำกัดที่ 10 บรรทัดในสวิตช์ใน smart plug อะไรพวกนี้ที่ผมเจอมาก่อน ผมก็เลยมาใช้ scene นะครับ การใช้ scene ก็ไม่มีข้อจำกัดแต่อย่างใด ถ้าเราไม่ต้องการให้เปิดปิดเราก็แค่ปิด scene ครับ ผมเปิดแบบนี้เขาก็จะเริ่มนับทำงาน เปิด แต่ถ้าผมไม่ใช้เงื่อนไข scene ทั้งหมดเนี่ยผมก็ปิด การตั้งค่าตัวนี้ก็จะหยุดไปหมดเลย ไม่มีการเปิดใดๆทั้งสิ้น ตั้งไปให้เปิดเยอะแยะมากมาย เวลาที่เราปิดตรงนี้เขาก็ไม่ทำงาน มันง่ายดีนะครับ การใช้ scene ผมใช้ scene ค่อนข้างเยอะนะครับ สร้างไว้เยอะมากนะครับ ก็ลองดูนะ เป็นไอเดียนะครับสำหรับคนที่ติดปัญหาอยู่ ก็ไม่ยากครับ สวิตช์ที่เป็น Smart Switch TUYA หรือ Sonoff ก็แล้วแต่จริงๆ มีวิธีคล้ายๆกัน แต่ Sonoff มักจะมีข้อจำกัดนิดหน่อยในมุมของเขาเป็นคนละแบบเลย ถ้าเกิดคุณต้องการที่จะตั้งแบบไม่จำกัดเนี่ย ผมเจอว่าใน TUYA ดีกว่านะครับ ใช้ยี่ห้อ TUYA กับแอป Smart Life ก็จะเจอแบบผมใช้งานได้ดี ไม่จำกัดด้วยนะครับ ท่านใดมีคำถามอยากให้ตั้งค่าตรงไหน อยากให้แนะนำตรงไหน ก็คอมเมนต์เอาไว้ได้ เดี๋ยวจะรีบมาตอบให้ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ